สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับ ไม่ต้องใส่รหัสผ่านทุกครั้งเวลาที่เราโหลดแอปใน App Store นะครับ เราไม่ต้องมากดยืนยันแล้วก็ใส่รหัสผ่านทุกครั้งนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ขั้นแรกนะครับ ไปที่การตั้งค่าของมือถือเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับ นี่นะครับ Face ไอ ดี แล้วก็รหัสนี่นะครับ ก็ให้เรากดไปเลยนะครับ แล้วเราก็ป้อนรหัสผ่านล็อกหน้าจอของเรานะครับ เมื่อเข้ามาในหน้านี้นะครับ ให้เราดูตรงคำว่า iTunes Store แล้วก็ App Store นะครับ ใครที่เปิดสวิตช์ไว้นะครับ ให้เราปิดสวิตช์แบบนี้นะครับ ให้เป็นตัวสีเทาแบบนี้นะครับ ใครที่เปิดสีเขียวไว้แล้วก็ปิดให้เป็นตัวสีเทาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดย้อนกลับนะครับ แล้วก็ไปเข้าตรง Apple ไอ ดี ของเรานะครับ นี่นะครับ Apple ไอ ดี ของเรากดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงคำว่าสื่อและสินค้าที่ซื้อนะครับ นี่นะครับ สื่อและสินค้าที่ซื้อตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรงคำว่าการตั้งค่ารหัสผ่านนี่นะครับ เด้งมาแบบนี้ให้เรากดการตั้งค่ารหัสผ่านนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงต้องใส่รหัสผ่านตัวนี้นะครับ ใครที่เปิดไว้นะครับ ก็ให้เราปิดไว้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงต้องใส่รหัสผ่านตัวนี้นะครับ ข้างบนนะครับ ติ๊กแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดสวิตช์ด้านล่างนี้ครับ แค่นี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการใส่รหัสผ่านทุกครั้งเวลาที่โหลดแอปใน App Store นะครับ ก็สามารถตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ